เจ้าชายราหุล โอรสเพียงพระองค์เดียวของพระพุทธเจ้า และพระนางยโสธรา ชื่อของท่านมีความหมายว่าบ่วง อันเป็นคำที่พระบิดาตรัสในวันที่ทรงตัดสินพระทัยออกผนวช เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์ครั้งแรก พระนางยโสธราส่งเจ้าชายราหุลไปขอมรดก แทนที่จะให้ทรัพย์ทางโลกดังที่ขอ พระพุทธองค์กลับประทานอริยทรัพย์ คือการบรรพชา ทำให้ท่านเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา สามเณรราหุลได้รับการอบรมสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตร ท่านเป็นแบบอย่างสามเณรผู้ว่าง่ายและเป็นผู้ใคร่ในการศึกษาอย่างยิ่ง ได้สดับธรรมจากพระพุทธเจ้าเสมอ จากสามเณรรูปแรกผู้ใคร่ศึกษา สู่พระภิกษุผู้บรรลุอรหัตผล ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางผู้ใคร่ในการศึกษา